สวัสดีเช้าวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากไบรตันเปิดบ้านเอาชนะ AFC บอร์นมัธไปได้ 2-1 คู่ต่อมาเป็นคริสตัลพาเลสชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 4-1 วูฟแฮมตันแพ้ฟูแล่มไป 1-2 และเชลซีเปิดบ้านถล่มเอาชนะเซาเทมตันไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางลิเวอร์พูลที่มี 64 คะแนน อันดับ 2 อาร์เซนอลมี 53 คะแนน อันดับ 3 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 47 คะแนน อันดับ 4 เชลซีมี 46 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี 44 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่ยังคงรั้งท้ายของตารางได้แก่อันดับ 18 อิปสวิชทาวน์ที่มี 17 คะแนน อันดับ 19 เลสเตอร์ซิตี้ 17 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่มีเพียง 9 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นทางสโต๊กซิตี้แพ้มิดเดิลสเบอร์ไปด้วยสกอร์ 1-3 และผลอีกคู่เป็นทางคาร์ดิฟซิตี้เอาชนะเฮาซิตี้ไปได้ 1-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางลีดยูไนเต็ดที่มี 75 คะแนน อันดับ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 70 คะแนน อันดับ 3 เบอร์ลี่ 68 คะแนน อันดับ 4 ซันเดอร์แลนด์มี 62 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่มี 51 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียครับ ซึ่งวันนี้มีเกมรอบ 8 ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะลาซิโอไปได้ 2-0 และทำให้อินเตอร์มิลานจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดลเรสเปน ซึ่งวันนี้มีเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรก ลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลการแข่งขันเป็นทางบาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมอกันกับแอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์ 4-4 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดเอฟเบโพคาลกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีเกมรอบ 8 ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นอาร์มินีบีเลเฟลเอาชนะแวเดอร์เบรเมนไปได้ 2-1 และทำให้บีเลเฟลจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเฟรนช์คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ โดยคู่แรกเป็นอองเช่แพ้การยิงจุดโทษ SR แรงไปด้วยสกอร์ 3-5 หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ 1-1 และผลอีกคู่เป็นทาง RS คานเอาชนะแก่งกองไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีคัพกันบ้าง ซึ่งคืนที่ผ่านมามีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นอันตันยาสปอร์แพ้เบซิกตัสไปด้วยสกอร์ 1-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยคู่แรกเป็นบารากัสเซนทรัลเอาชนะนิเวลโอนบอยไปได้ 2-0 คู่ต่อมาเป็นอาร์เจนติโนสจูเนียร์เสมอกันกับอินดิเพนเดียนเต้ลิวาดาเวีย 0-0 และคู่สุดท้ายเป็นทางติเกรเอาชนะแบนฟิลไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางโรซาริโอเซนทรัลที่มี 17 คะแนน อันดับ 2 อินดิเพนเดียนเต้มี 16 คะแนน อันดับ 3 เอสตูเดียนเตส 15 คะแนน อันดับ 4 ติเกรมี 15 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางริเวอร์เพลทที่มี 15 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นอัลไรเอ็ดแพ้อัลชบับไปด้วยสกอร์ 1-2 คู่ต่อมาเป็นอัลฮิลาลชนะอัลโคลูดไปได้ 5-1 อัลเวดาเมกะแพ้อัลนัสเซอร์ 0-2 และอัลอาลีชนะอัลคาดิซิยาไปด้วยสกอร์ 4-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนซาอุโปรลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นอัลอิติฮัดที่มี 55 คะแนน อันดับ 2 อัลฮิลาลมี 51 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางอัลนัสเซอร์ที่มี 47 คะแนนครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กันครับ โดยเราจะเริ่มที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก 5 คู่ โดยเริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ คู่ต่อมาจะเป็นทางท็อตแนมฮอสเปอร์จะพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับอาร์เซนอล เบรนท์ฟอร์ดพบกับเอเวอร์ตัน และลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปน ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดแรกลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ โดยจะเป็นทางเรอัลโซเชียดัดจะเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริด ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 3:30 น.ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลโคปาอิตาเลีย โดยที่วันนี้ก็มีเกมรอบ 8 ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ ซึ่งจะเป็นทางยูเวนตุสจะเปิดบ้านพบกับเอมโปลี โดยคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 3:00 ตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอล เดเอฟเบโพคาล ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมรอบ 8 ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกัน 1 คู่ครับ โดยจะเป็นทางอาเบไลซิกจะพบกับทางวกบวก ซึ่งคู่นี้จะลงเล่นกันในเวลา 2:45 น.ครับ และโปรแกรมสุดท้ายของค่ำคืนนี้จะเป็นโปรแกรมเฟรนช์คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งคืนนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก 1 คู่ครับ ซึ่งในเวลา 30:00 น.จะเป็นทางสตาร์ทเดอบริโอแซงจะเปิดบ้านพบกับปารีสแซงแชร์แมงครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ